แล้วกะ ห้าวหน่อย
โอเคครับเดี๋ยวฝากคุณแม่จันแดงลกไปก่อน <laughs> อู้กันไว้ก่อนนะครับ นี่ครับออกกำลังกายช่วงเจ้าแรงๆหนองเลงทรายนี่อนาคตนะครับผมคิดว่าถ้ามาแอลปั่นกันนักๆผมว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เยอะเลยครับ เดี๋ยวผมน้อยนี่เขาควรจะรวมกลุ่มจักรยานกันละก้าครับ
เออ
มีเขามีกลุ่มจักรยานรวมกลุ่มปั่นกันพองก็ครับนี่
มีกะ
มีกะ
มีแหละ
มีกะ
คนได้หยาตะกี้มันก็มีแล้วรู้จักกับหมดนะบ้านเฮามันจะมีไผที่ไหน
น้ำวะ ตะกี้ก็มาแล้ว
แหละ
ปูค้ำ
ครับ
ลอง อย่างก็
นิว
ลองนิ้วแล้วก็อันอีพานที่เป็นเลขา
มีกะเป็นเลอะ
อีพานที่น้องถ่ายคลิปศพนั้น
อ๋อ
แล้วก็ไอ้พดแล้วมาก่อนไหนกี้มันก็
เออ
ไอ้โพดกับปีนิ้วยันใจนี่มันมาเจ้า
อื
มันมาเดินไอ้ไปโพดปีนิ้วยันใจปีแอว
ม ครับ
มูนี่มาเจ้าแล้วก็จะมีทหารตีอันเกษียณสองคนผมเมียกี้แหมกู
อืม
แล้วกูเตี่ยถ้ามาปั่นมันนี่กับป้ามอใช้กะ
ครับ
วันนี้มอใช้ไปแม่จันไปเตี้ย
เดี๋ยวผมน้อยปั่นเสร็จกับมันนั่งจิบกาแฟกันนี่นะครับเด้อ
มีกาแฟตัวแหละ
<laughs> ครับ
ไอ้ยา
เดี๋ยวจะหากาแฟอย่างมาให้นั่งจิบชาจิบกาแฟ
เออ
เจ้า
ปัญหาโด
ครับนี่มุมนี้เดี๋ยวจะทำเป็นมานั่งให้ครับ
ขายเลยกะ เปิดร้านขายเลย
ครับ
ขายเลยเจ้านะเพราะไหนๆถึงมาถึง
แม่นแม่เจ้า
เจ้านั่นนะ
วัน
ครับ
มันยัง
แม่ยายนี่กะ
กันนะพี่
<laughs>
เออกะ
แต่กะ
แม่กับงานบ้านก็ล้น
โอเคครับผมตามสบายก่อนนะครับ
คนได้ก็จะนี่แหละ
ตึงบ่วางนะพี่
นี่ครับก็ เป็นโครงการที่อยากจะทำน้ำร่องให้กับอัน
พูดบ้างแผล
พ่อแม่พี่น้องจามเพื่อแม่ใจได้ มาใจพื้นที่นะฮะ แล้วก็เรามาดูกันต่อครับสำหรับ ดินซีกล่องนี่ผมก็จะเอามาสำหรับปรับหน้าดิน นี่ครับที่ผมว่านะครับสนามวูดบอลของเขาจะปรับให้ แล้วก่อน ลิ้นจีตันมาหู้นะฮะแต่ผมจะพยายามเล็งเพราะว่าที่ผมสร้างกรอบสนามไว้นะฮะเป็น กรอบสนาม G4 ฟุตบอลโดยเฉพาะจะเป็น สนามตีบาเงาครับ เพราะว่าเขาเล่นแค่พาสามเน้นการวางแล้วก็การยิงนะเพื่อเก็บแต้ม ตอนนี้ก็ นะ ในอนาคตอันใกล้นี้ประมาณเดือน2เดือนนี้ผมก็จะพยายามปรับ เอาดิน จากที่ผมซื้อมากองนี้เอามันลงในพื้นที่ที่เป็นสนามที่ตีกรอบไว้ แล้วก็แผนของผมก็คือ หลังจาก หน้าฝนปีนี้คงปลายปีแล้วฮะ ถ้ามีฝนลงเขาก็จะหาหญ้ามาปลูกนะเพราะว่าการเล่นวูดบอลสนามของ G4 วูดบอลจะต้องเป็นสนามหญ้านะถึงจะเล่นม่วน แต่กิจกรรมลิ้นจีหน้านี่คงจะบะใจหญ้านะอาจจะเป็นดินโล้นๆไว้ก่อนนะแต่ถ้าใครอยากมาทดสอบสนามตอนที่ยังไม่มีหญ้าเตี้ยก็เตรียมตัวไว้เลยครับผมนี่ฮะเดี๋ยวถ้าเซ็ตแล้วจะได้ก็จะเอื้อนไปฮะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ เราได้ปรับปรุง เอาไว้สำหรับเป็น สนามประลองฝีมือ เกม G-Folk Woodball ของเรานะฮะ8 สนามครับที่ผมตั้งใจไว้แต่ตอนนี้ทำแล้ว5แหม3สนามก็จะเป็นบริเวณที่ปลูกผักไว้ก่อนเดี๋ยวคงจะต้องเคลียร์พื้นที่นะฮะ นี่ฮะอากาศมันแรงมากฮะ อย่างต้นนี่ฮะต้นงิ้วฮะ มันพลัดใบนะฮะนี่แต่มันยังมาตายนะเดี๋ยวพอหน้าฝนปุ๊บมันจะแตกใบแตกกิ่งออกมา เนี่ยต้นไม้ทุกต้นที่ผมปลูกผมจะใจยางล่อขอบไว้กันนะฮะ นี่ครับอันนี้จะเป็นต้นแพรบารมีหรือต้นหูกระจงครับปลูกไว้ ปลูกใบขึ้นมาน้อยละนะฮะ แต่88ต้นรอบหนองนี่เดี๋ยวผมต้องหาเวลาไปรดน้ำก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น อัปเดตให้สมาชิก ที่ติดตาม G-Folk ได้ฮู้ได้หันครับว่าช่วงนี้ อาจจะ ไปแอวหาบะไขมันละนะ ก็ ต้องมา ทำภารกิจในการเร่งทำสนามฮื้อเซ็ต ฮื้อตันหน้าลินจีนี่ ก็ฝากสมาชิกด้วยนะครับติดตามกันตัว แล้ว ถ้ามีอย่างมาอัปเดตแหมก็ อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ